สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็เดินมาเจอสิ่งหนึ่งนี่ในไร่ผมเองปลูกไว้นะครับ สิ่งนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าสามารถทำคนให้เป็นคนดีได้นะครับ หลายคนก็อาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ แต่การที่ผมโตมาด้วยกิ่งไม้ไผ่นะครับ ก็ทำให้รู้ว่าเราสามารถเป็นคนดีได้นะครับ มีการเดินตามร่องตามรอยที่ผู้ใหญ่เขาเรียนรู้มานะครับ บอกกล่าวเรา ถ้าเราไม่เชื่อผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เราก็จะโดนทำโทษนะครับ โดยการตีก้นในสมัย รุ่นเก่าคนเอาง่าย ๆ เป็นว่าคนรุ่นเก่าจะต้องโดนตี เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการประคับประคองนะครับ ในตัวผมนะ เป็นความเชื่อของผมว่า เป็นการประคับประคองพวกเด็ก ๆ เนี่ยไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง เพราะว่า ยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย ทำให้คน เดินแบบไม่มีแนวทางอ่ะอย่างเราเห็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่มีแนวทางในการเดินนะครับเขาก็ไปตามโลกวิวัฒนาการของเขานะครับ บางครั้งเราจะบอกกล่าวเขาก็ไม่เชื่อฟัง แต่ถ้าเกิดเป็นสมัยโบราณพูดบอกกล่าวไม่เชื่อก็ต้องโดนนิดหน่อยนะครับทำกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นให้เราก็จะมีจิตสำนึกคิดได้เร็วว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำนะครับ ซึ่งต่างกับเด็กรุ่นใหม่ต้องใช้เวลาในการคิดเองนะครับ ว่าอันไหนดีไม่ดี บางคนก็ดีได้ด้วยตัวเองนะครับ บางคนก็ไปพบเพื่อนเกเรก็เลยไปกันใหญ่นะครับ ว่ากล่าวตักเตือนกันยากนะครับ ในสังคมยุคปัจจุบันนี้นะครับ ก็ดูแลกันไปนะครับ